ในวัยวัยใกล้เคียงกันเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ในวัยเดียวกัน
ครับวัยใกล้ๆกันครับ
โอเค วัยใกล้ๆกันเนาะ
รีบเลยนะ
เนาะพี่กันเนาะ
ทำไมมีคนเอามือป้องปาก
<laughs>
ใกล้กันนิดเดียวเอง
เรียกได้ว่า Proxie นะคะ ไป collab มา อะไรหรอคะ
พี่กันอ้อนอ่ะ
มีการ
ไอ้เมื่อวานแล้ว ผมเดินไปเส้นตรงครับ
โคตรฮา
เส้นตรงเนี่ยโคตรฮาเลย
แล้ววิกเตอร์ขับใช่ไหม
ไม่ต้องพูด
ไม่หลังๆพี่การเขาจะชอบแบบตาใสครับ แล้วก็เล่นเล่นยิงอะไรยิงคำคมไปก่อนยิงคำอ้อนไปก่อน
ตาแบว
แต่ถ้ามันเงียบเนี่ยเขาก็จะแบบปล่อยมันไป
เขาจะปล่อย
ปล่อยไปเหมือนเหมือนเมื่อกี้ใช่ป่ะ
เนียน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 ครับเนียนเนียน
เหมือนเมื่อกี้เนียนๆ
เหมือนเมื่อกี้
ใช่
ปล่อยลงทะเลไปเลยครับ
แต่เขาไปขี่ม้ามาแล้วนะครับวันนี้
ใช่
แล้วเขาเป็นไงบ้างคะ
เหมือนเจ้าชายเลย
ฮามาก
รอดูครับผมรอดู
เจ้าชายขี่ม้าขาว
จริงเหรอ
นี่
เพราะว่ามันมีม้าเดินมาตอนตอนที่เรามา sound check กันเป็นม้าสีขาวแล้วพี่เขาก็บอกว่าขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยพี่บอกพี่ครับถือของให้ผมหน่อยนี่เขาเดินมาเลย
ค่ะ
นี่ขึ้นได้ไหม
ขึ้นหลังม้า ผมเลยบอกว่าอย่ากด control ผิดนะเดี๋ยวม้าวิ่งไปนู่นเลยนะ
มาว่าพุ่งเลย
ใช่เอ้ยมี sound effect ด้วย
เอ้าปิดไมค์ไงครับน้องชาย
เอ่อเดี๋ยวเขาทำไม่เป็นไร
อ้าวทำไมอ่ะ
กลัวจาง
ลองเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
เฮ้ยลองดูลองดูลองดูมาลองดูมา
เราเล่นไปก่อน
เล่นได้เล่นได้
ม้า
ลองลองลอง
ลองดูลองดู
เดี๋ยวกลายเป็นมานิน
ได้แล้วน่ะ
ไม่ใช่เหรอ
อ่ามาได้แล้ว
ลองลองเช็คดูลองเช็คดู
กลายเป็นมานินมังกร
ทำไมฮะ
ลงทะเล
อ่ะคำถามต่อไปเลย
โอเคไป
โอเค
ไปเลยครับ
โอเค
เราไปคำถามต่อไปเลยเนาะ
ขอบคุณครับผม
โอเคค่ะ คำถามต่อไปนะคะ
อ่า
เรามันสายเกมเมอร์
ครับก่อนว่าก่อนยังเรียนไม่จบครับก็ยังเรียนอยู่ครับแล้วก็ระหว่างเรียนน่ะถ้าว่างก่อนอยากจะแบบ เปิดร้านเสื้อผ้าหรืออะไรสักอย่างครับและแบบทำทำงานอดิเรกไปด้วยนะครับใช่ครับ
ค่ะ โอเค
ยายายเป็นยายายนะครับแบบเออ
เพลงเรียกวิกเตอร์ว่าใหญ่
เรียกเรียกผมว่าแบบเป็น
ใหญ่เตอร์
เป็นหลานใช่ไหม
เป็นหลานนะเป็นหลานครับ
อ่าเพราะว่าวิกเตอร์เป็นน้องเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับน่าจะเป็นมักเน่
ครับผม
อืมก็เลยอยากจะเป็นคุณยายไหนใครอยากเป็นคุณยายวิกเตอร์ไหมคะยกมือหน่อยค่ะ นี่เลยปกติสาวๆเราจะไม่ยอมแก่นะแต่ว่านี่เขายอมเป็นคุณยายให้กับวิกเตอร์นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าอยู่ในวงด้วยกันมานานนะคะถ้าสมมุติว่า Proxie เนี่ยจะต้องติดเกาะ ให้เลือกหนึ่งคนเราจะติดเกาะกับใครดีเดี๋ยวเริ่มจากพี่กันบ้างละกัน
ด้วยนี่นะ
เอ้ามีสิมีแบบมี
ใช่ไหม
cooler เล็กๆอยู่ข้างใน
ที่ใช่ไหม
Frozen ไว้ top สิบของพี่
นี
ทุกอันเลยมี่แตงโม
ไม่มี top สิบอันเดียว
อ๋ออันเดียว
จบ โอ้ขอบคุณสำหรับ
โอเค
sound effect
งั้นเราไปต่อที่
อ่ะวิกเตอร์
น้องวิกเตอร์ค่ะโอเค
ครับ
พี่กรณ์ค่ะ
ตอนเลือกวิกเตอร์ครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าวิกเตอร์แบบเด็กสุดครับหมายถึงว่าถ้าเราตุยเย่ไปเราจะมีคนที่แบบอยู่ได้อีกนานที่สุด
อืม
ส่งต่อ generation
เหมือนแบบสืบทอดอะไร
รู้ได้ไงถ้า
ไม่
เหมือน
ต่อ generation
มันเหลืออยู่อีกสองคน
เหมือนมึงห่างกับมันเยอะอะก่อน
อะไรไม่ได้ต้อง
เฮ้ยแต่ว่าอ่ะเขาพูดมาก็มีเหตุผลเนี่ยสมมติว่าคุณจะยอมสละชีวิตตัวเองแบบในยานไม่มีอาหารเลยคุณจะยอมเป็นอาหารให้วิกเตอร์
ผมยอมเพราะว่าผมอ่ะตอนแรกผมจะหาคนอยู่ว่าจะเป็นใครดีที่มีเขาเรียกว่า body fat เยอะสุดเพราะว่ามันอยู่กินแล้วอยู่ได้นานสุดแต่มันแต่มันกูเองด้วยว่ะ
โอ้โห
<laughs> ก็เลยยอมเรายอมเป็นอาหารให้เพื่อนๆได้
เพราะคุณมีขนมปังซิกแพคอยู่
ผมมีขนมปังอันนี้เรื่องจริง
ผมมีน้ำปลาซิกแพคอยู่
เราเดินไปไหนไม่ลงแน่นอนเพราะเอาเพราะเพราะผมเอาขนมปังโรยเกลือเป็นชิโอปังขอบคุณครับ
ขนมปังโรย
ขอบคุณค่ะและอองลีค่ะเราจะเลือกใครดี
เออ
ทำไมเราดูคิดหนักอ่ะ
ผมคิดหนักผมคิดหนักเอ่อเพราะแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถพิเศษต่างกัน
มี skill ต่างกันครับ
มี skill ต่างกัน
ไหนถ้าเกิดว่าเป็นพี่กันมี
เอ่อ
skill เรื่องไหน
ว่าพี่กันน่าจะเป็น skill ในการเอ่อมีสติ
มีสติอ่า
มีสติครับผม
แต่ว่าต้องต้องก่อนสี่ทุ่มนะ
ตอนสี่ทุ่มเพราะเดี๋ยวหลังสี่ทุ่มเดี๋ยวพาผมหลงป่า ลงเกาะ
แซวพี่แซวแซว
เอ่อ
แล้ววิกเตอร์อะคะ
วิกเตอร์ครับวิกเตอร์นี่เขาจะมาสายแบบว่าเอ่อ theory หน่อย
อ่าอื
theory หน่อยนะครับ
ม แล้วพี่คิมพี่คิม
พี่ logical หน่อยโชกุนอาจจะเป็นเอ่อบองบองหน่อย
ก็คืออยู่ด้วยเราไม่เครียดไง
อยู่ด้วยแล้วไม่เครียดไง entertain
พีเตอร์พีเตอร์เห็นด้วยพีเตอร์เห็นด้วย
ใช่ใช่
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมขำแล้วก็โชกุนมองหน้าผมพอดีเลยอะไรเงี้ยแบบจ๊ะเอ๋อะไรเงี้ย
บองบองเลย
ใช่ส่วนกรนี่น่าจะน่าจะเอ่อ
เฮ้ยแต่เขาเขาเป็นนักศึกษาแพทย์นะ
paranoid เขาเป็น paranoid
เขาจะช่วยคุณได้นะ
เขา paranoid
เขาพารานอยเหรอน้อยถึง
เขา paranoid
เช่นเช่น
ครับเฮ้ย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 มันอย่างงี้เฮ้ย
โรค
โลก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 เอ้ยผมอาจจะเลือกพี่คิมแล้วกัน
โลกมันคือ survival instinct การ
อ่าโอเค
ไม่
โลก
โลกปุ๊บตายเลยนะเพื่อน
ไม่ตาย เราโลกแล้วอ่ะถ้าเราไม่โลกปุ๊บสมมติเสือมาอย่างเงี้ยเราไม่โลกเรานอนแอ้งแม้งโดนเสือกิน
ไม่ถ้าถ้าถ้าวิ่งแบบโดยไม่รู้วิธีป้องกันจากเสือจริงๆอ่ะก็ตายได้เลย
โลกเพื่อหาวิธีแก้
โลกแล้วเราจะ
อ่ะแล้วเอาลีเลือกพี่คิมทำไมนะ
เออขอบคุณนะโชกุน
เออช่วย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 
มาเรื่องพี่คิมเพราะว่าพี่คิม logical ครับเอ่อเวลาแบบเจอปัญหาอะไรก็อาจจะอาจจะไม่ได้แบบเอาเขาเรียกว่าอะไร emotional มาแบบมาจัดการสมมติว่าการติดเกาะจริงๆเนี่ยเราต้องใช้ logical มากกว่า emotional ครับ
ค่ะ
ใช่
โอเคก็คือในแคมเปญนี้นะคะพี่คิมเป็นผู้ชนะไปนะคะมีน้องๆเลือกเยอะมากเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คำถามเออคำถามต่อไปนะคะ fan meet fan meeting ที่เพิ่งจบที่ผ่านมาเลยนะคะก็คือเรียกได้ว่าไทม์ไลน์ใน X กับ TikTok เนี่ยก็คือแตกแตนมากๆนะคะเพราะว่าอะไรที่คิดว่าได้เห็น Proxie มาหมดแล้วเนี่ยมันยังไม่หมด
อันนี้เราจะเหมือนเกมสี่ต่อสี่ไหมฮะจะมีคะแนนขึ้นไหมฮะ
เดี๋ยวมีคะแนนให้
แรกที่ขึ้นมาคะแนนเยอะสุดไม่ใช่ไม่มีไม่เกี่ยว
หน้าร้อนหน้าร้อนหัวคิดถึงทะเลครับ
คิดถึงทะเลเนาะ
ใช่เพราะว่าเราจะได้แบบว่ามามาพักร้อนเนี่ยครับผมมาว่ายน้ำมาเที่ยวมาแบบ
ค่ะ
road trip อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
อองรีก็นึกถึงทะเลเนาะ
ทะเลครับ
หน้าร้อนคู่กับทะเลอยู่แล้วนะคะ summer เนาะ
ใช่ครับ summer ครับ
โอเคตอนนี้หนุ่มๆเขาคุยอะไรกันเอ่ยคุยอะไรกันเอ่ย
โชกุนถามว่าอันนี้พูดถึงไอติมใช่ไหม
อะไรก็ได้โชกุนที่พูดถึงหน้าร้อนนึกถึง
ไม่ต้องต้องตอบไม่เหมือนกันก่อนแล้วก็แล้วคนสุดท้ายค่อยเป็นสุดท้าย
ตอบเลยกันก่อนแล้วคนสุดท้ายก็ รวบหมด
แล้วสุดท้ายรวบเป็นเป็น
หมดทั้งหมด
เข้า
โอเคนะ
เนียนเนียน
เนียนๆที่กัน
เขาไม่รู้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 
โอเคค่ะก่อนค่ะ
อ่ะเป็นกรต่อ
ครับหน้าร้อนก่อนนึกถึงอืมไอซีวอลครับ
เอ้
เฮ้ยมาคนที่สองเลย
ตัดบทซะแล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมต้องบอกเลยว่ามันไม่หมดแค่นี้แน่นอน เพราะว่าไอศครีมวอลเนี่ยที่
อ่ะ
Proxie เรียกว่าเลือกเนี่ยมีหลายรสชาติ แต่ละคนเนี่ยก็ represent แต่ละรสถูกป่ะ
คือมัน มันแตกแขนงออกมาสมมติไอศครีมวอลแล้วแบ่บปุ้งออกมาโอ้โหเยอะแยะไหนจะวอลไอซ์บอลอีก
ใช พุ่งออกมา ใช
อืม
บอ่ลไอซ์บอลอีกมีอีกสองรสชาติอีก
ใช่ครับ
โอ้
แต่ของกรเนี่ยจะนึกถึง Fruity Max
โอ้ว้าว
เอ
นี่
เพราะว่ามันคือความหวานเปรี้ยวอย่างลงตัวเหมือนก
อ่า
อืมอืม
รเองมีหวานแล้วก็ต้องมีเปรี้ยว
อ่ะ
อืม
อร่อยลงตัว
ฮะ หวานได้แต่เปรี้ยวมาจากไหน
ความ ความแซ่บบนเวทีเปรี้ยว
เออ
โอ้ ผมโดนควิกซี่ติดติดหู
คริกซี่
ใช่ที่ใช่ที่เราโชว์ขนมปังหรือเปล่า
ตัวขนมปัง อันนั้น
ใช่ป่ะ
อันนั้นเปรี้ยวไหมครับ ทุกคน
เปรี้ยวไหมทุกคน
เปรี้ยวเปรี้ยวเขาบอกว่าเปรี้ยวครับ
โอเค
อ่ะโชกุนนึกถึงหน้าร้อนเนี่ย
ทุกคนมาว่าไง
ถ้าร้อนถึงอะไร
นึกถึงอะไร
คือบอกเลยครับว่ากินเข้าไปกัดเข้าไปเนี่ยโอ้โหได้รสชาติแตงโมฉ่ำๆเลยครับผมแบบสดชื่นมาก ใช่ครับผม ขอบคุณนะครับทุกคน
ปรบมือเป็นกำลังใจ
นี่เรามี hand prop ค่ะ
พี่ๆเราต้องเป็นงานนะครับผมลูกค้านั่งอยู่ข้างหลังนะครับ ขอบคุณครับผม
ถูกต้องถูกต้อง
นี่แหละฮะนี่แหละฮะขอบคุณครับ
มา energy มาแล้วมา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 
มามา
นี
นี่
่
โบซาโบซาตอน
บูสบูสหน่อยอาจจะอิ่มแล้วง่วงนอนแต่เดี๋ยวสนุกกันแน่
อาจจะอีกแล้วหน่อย โอเคมาคนต่อไปครับ
ครับผมก็เป็น Fruity Max ครับเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นคลาสสิกนะของไอศครีมวอลก็คือไม่มีใครไม่เคยได้ชิมสิ่งนี้
จริง
แล้วก่อนตอนเด็กๆเนี่ยก่อนจะชอบแทะเจ้าตัวเคลือบเขียว เพราะว่ามันอร่อยมากๆใช่ครับ
ชอบเหมือนกัน
แต่ตอนนี้เขาเพิ่มเคลือบเขียวนะมันแบบเคลือบเขียวเต็ม max นะ
เออสมัยก่อนมีตอนนี้แบบเกือบเลยครึ่งเลยป่ะ
ใช่ตอนนี้เลยครึ่งแล้วแบบก็รู้สึกว่ามันมันตัดรสชาติกันได้ดีมากๆนะครับเอาไว้ทานแบบหลังอาหาร
ใช่
จะแบบว่าคือทานคาวไม่ทานหวาน
มันไม่ได้
มันไม่ได้แหม
อ่า
นี่
ทุกคนครับ
ไปต่อค่ะโชกุนค่ะ
ของคุณก็นี่เลยครับผม
คนเดากันว่าเป็นอะไรแน่หมดไวสุด
จะมีรสชาติที่หมดไวที่สุด
อ่ะ
คิดว่ารสอะไรกันคะ
นั่น
user Fruity Max ไหม
อย่างไม่ใช่ที่ขาย
อ๋อเพิ่งพูดไปนี่
ใช่
ขายดีทุกอันนะ อร่อยมาก
พูดไปทุกอันอร่อยหมดเลยแต่
แต่ว่า
หมดไวกว่าเพื่อน
ให้เดาขำๆเดี๋ยวค่อยเฉลยเดี๋ยวอ่ะเฉลยต่อเลย
เฉลยเฉลยครับผมผมทีมรถนี่ครับผม top สิบฮะปรบมือครับ ใช่ครับบอกเลยว่ารถนี้เป็น
หนุ่มๆเขาก็ถือ hand prop นะคะที่ตัวเองเนี่ยนี่เหมาะกับตัวเองแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เพยนะคะจะพูดเป็นชื่อของไอศครีมวอลนะคะแล้วก็ให้หนุ่มๆเนี่ยได้ทำ action ตาม mood นั้นเพราะว่าเราเป็นนักแสดงอยู่แล้ว
เฮ้ย
นะคะอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่เพยพูดรสไหนให้หนุ่มๆเนี่ย action ใน mood นั้นนะ รสแรกนะคะวอลโซเลโล split ค่ะเปรี้ยวจี๊ดสดชื่นเออ
Split ด้วยเขาบอก split
เป็น split หนึ่งสองสาม split
แยกตัว
split
I can't
split
I can't
มาหามาท่านจะบอก
เออสองมือ
split
ไม่ดู
โอ้ย
ตกเก้าอี้ตกเก้าอี้
ภาพคุณคุณ
โอเคแล้วต่อไปนะคะเตรียมตัวนะ ดูซิว่าจะเป็นใครนะคะ ต่อไปค่ะ Wall's Fruity Max อร่อยสดชื่
อุ้ยพุตตี้แม็กเต้นได้พุตตี้แม็กเต้นได้
น
พุตตี้แม็ก อร่อยชื่อ
และต่อไปค่ะ Wall's Top สิบกรุบกรอบเต็มเต็มคำ
กรุบกรอบกรุบกรอบ
โอ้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  no way man
กรอบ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 
กรอบอร่อยฮะกรอบอร่อย
กรอบจริงกรอบจริง
กรุบกรับกรุบกรับ
กรุบกรอบ
และต่อไปค่ะ Wall's Twister กลิ่นองุ่นลิ้นจี่รูปทรงหมุนสนุ
ทวิสเตอร์เออทวิสเตอร์
Twister twist twist twist
กนี่ หมุนก่อนเลย
เอาเดินให้ตรงเอาเดิน
ประภาคารประภาคาร
เอาเดิน ให้ตรง
ประคาพาน
ปะพะคะ
อ๋อ
ประภาคารอยู่นี่
ผิดด้าน
อ่า
ใส่วิกเตอร์อยากกลับไปถ่ายโฆษณา
แตงโม สดชื่นไปกับกลิ่นแตงโมแท
โอ้โห
้
โอ้โห
โอ้โหแตง
โห โอ้โห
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 โอ้โห โอ้โห
โอ้อะไร
ๆเชิญเลย
โอ้อะไรเพื่อน
ก็ว้าวให้อ่ะเพื่อน
ไอ้วงขอบคุณนะ
แต่ไอโมนอร่อยผมเพิ่งทานมาเมื่อกี้
จริงจริง
มีคนเตรียมตัว มีคนเตรียมตัว
เอามิ
มีคนมีคน
มีคนจะลุกแล้วมีคนจะลุก
รู้เลยรู้เลยอ่ะรู้แล้ว
แต่แต่ทุกรอบอะผมเห็นพี่กันรู้ตลอดเลยนะแบบพี่กันเลย
เออผมลุกทุกคนเลยนะไม่แต่
ใครร้อนใครร้อน
ใครร้อนจร
ใจร้อน
ใจิร้อน
ง
จริงๆชื่นใจชื่น
มากเลยอะ
ใครร้อนใครร้อน
ใจ
พี่กันเต้นเด้งดึงมากเลยอะ
ใจที่สุด
แน่นอนดิน้องชาย
ใครร้อนใครร้อน
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้หนุ่มๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักมากนะคะ